โอ้ You paying for what the heck เฮ้ย พูดกันดีๆดิวะ มาดิ ต่อยแม่งเอ้ยก็ต่อยสิบมาดิ มาดิ ลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมาดิ เฮ้ย เฮ้ย ลุกขึ้นมาดิวะ เฮ้ย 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 ไม่ใช่เรื่องตลกนะจ๊ะ ว้าว มันตามตูดกูอยู่ ไอ้โง่ เจอกุญแจแล้ว เกมมันชอบ โอ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ตัวเล่งเลย เดี๋ยวจะรู้กันว่าตัวอะไร มึงอ้วนขนาดนี้เหรอ มึงเข้ารูนี่มาได้ยังไงอีควาย เฮ้ย แม่งเฮ้ย มาเป็นแบบวูล์ฟเวอรีนเลย มาเป็นวูล์ฟเวอรีนเลย เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเว็บหน้าของเราอยู่กับเกม Roblox ใน map The Mimics อีกแล้วผมเป็นคลิปที่สองแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปแรกนะบอกเลยว่า โอ้โห ตัวเฮ่แม่งมาทั้งฟาร์มกูบอกเลย ใครที่ยังไม่ได้ไปดูต้องไปดูแล้วนะผมบอกเลยว่าโคตรกรีดบ้านแตกนะกูบอกเลยว่ากรีดบ้านแตก คือไม่ได้อยากจะมาเล่นคลิปที่สองเลยนะเอาตรงคือโคตรกลัวเลยอะแต่ว่าแบบแต่แต่อยากโดนนะอยากโดนนะครับน้องๆ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีกรีดไม่มีคำหยาบแน่นอนไปที่อันแรก Control เหมือนเดิม คลิปที่แล้วเราเล่น chapter หนึ่งครับผมแน่นอนว่าคลิปนี้เราจะเล่น chapter สองอ่าแน่แน่นอนว่าเล่นคนเดียวเหมือนเดิมโหมด normal single player อ่าเราจะไม่ multiplayer เนาะเราไม่ให้คนอื่นมารบกวนแล้วกันเราเล่น single pure ๆไปเลย confirm <laughs> ไม่รู้ว่า chapter ที่สองแม่งจะส่งกูไปอยู่ที่ไหนกรีดอีกแน่กู <laughs> ไม่ challenge ก็คือห้ามกรีดกับห้ามพูดคำหยาบเว้ยเจอกัน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเว็บนะเอาไว้ด้วยนะครับผม โอ้ยเอาอีกแล้ว บรรยากาศที่คุ้นเคย มีใครอยู่ที่นี่ไหมเฮ้ย เสียงอะไร ให้กูไปไหนเนี่ย ฮะ เข้าไอ้นี่เหรอ เฮ้ย ไปแค่ เลือกแกล้งกันอย่างงี้ดิวะ โอ้ ทำไมมาทางนี้อ่ะ ฮะ ทำไมมาทางนี้อ่ะ มันเดินแรนดอมใช่ไหมคือกูห้ามเป็นจ่าเอกกับมันใช่ไหมโอเคได้เกมนี้มีแต่เดินกับวิ่งไม่มีย่อเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหา กุญแจขึ้นไปชั้นบน หากุญแจขึ้นไปชั้นบน ก็มาเด้ เสียงหัวใจแล้วมันเต้นตึกตัก เสียงหัวใจแล้วมันเต้นตึกตัก กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยมาแค่โนมาโคสเอเวเวเว มันตามกูอยู่มันตามกูอยู่ อู้แอบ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  ก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนี่หว่าโถ่เอ้ย ไอ้โง่มันเดินขึ้นไปข้างบนนั้นครับผมผมจะตามมันไปนะเพื่อ จะมีกุญแจซ่อนอยู่ เฮ้ยมึงเห็นกูเหรอ ไม่รู้เว้ยวิ่งเว้ย เข้าซ้าย เฮ้ยเหมือนมันจะเห็นผมนะ ช่างหัวแม่งอะวิ่งอะ เฮ้ เฮ้ยนี่ไงเจอกุญแจแล้ว สวยเลยได้กุญแจแล้วหาอะไรนะสักอย่างหนึ่งเพื่อลงไปใต้ล่างอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันช่างแม่งมาแล้วกัน เสียงอะไรวะเฮ้ย ฮะ จะเอาปะซาวมึงสุดยอดมากแม่กูบอกเลย โอ้ยมันอยู่ซ้ายปะ มันอยู่ซ้ายไง เฮ้ยมันอยู่ซ้ายแล้วกูจะไปซ้ายไงไอ้เวงไอ้เวงมึงเข้าประตูได้ปะเนี่ยตลกนะมึงเข้าประตูไปได้เนาะตลกนะ จุกนะเอากูจุกนะเอามาดิ มาดิเดี๋ยวเข้าประตูมาดิกูจุกรอบโต๊ะเนี่ยอ่ะมาดิ เข้าไม่ได้ควายคอมึงยาวไง สมหน้ากระโดดได้ไหมเนี่ยเกมเนี้ยแม่งกระโดดไม่ได้ด้วยไปละกูวิ่งละกูวิ่งไปประตูละกูไม่สนนะไม่สนนะไม่ไม่สนอะเปิดประตูไม่สนอะไรทั้งนั้นนะมาดิมาดิแน่จริงก็มาดิอะโธ่อะโธ่เอ้ยมีการนี่เว้ยเฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ยให้กูเข้ามาที่นี่ทำไมวะมันบอกว่าคันโยกอันเนี้ยสามารถเปิดบางอย่างได้วะทุกคนแล้วมันเปิดไงวะอ๋อเปิดแล้ว แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วแล้วไงต่อ เปิดแล้วกูต้องไปเดินข้างนอกต่อใช่ปะแม่งยังไม่จบอีกอื้อหือกูต้องไปไหนเนี่ย กูต้องไปไหน ซ้ายหรือขวาหรือหน้าหรือหลังวะมึงก็เดินออกไปจากรันเวย์นี้ก่อนดิไอ้คอยาว กูต้องวิ่งออกไปแน่นอนรับประกันเลยเพราะว่ากูโยกคันโยกไปแล้วไงโอเค มึงจะเฝ้าตรงนี้เหรอฮะมึงจะเฝ้าเหรอแล้วไงอ่ะกูหลบตรงนี้แหละมามา ไม่รู้ว่ามันเปิดอะไรนะผมจะขอไปดูทางด้านหลังหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมา มันก็หูตาดีเกินนี่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขนลุกไปหมดแล้วไอ้บ้า เหมือนจะต้องเข้าห้องกลางนะ เฮ้ยตรงนี้เป็นประตูนี่เปิดได้ปะ เฮ้ยเปิดได้เข้าไปดิพี่มึงจะยืนทำเพื่ออะไรวะ ไม่มีใครสักคนที่รักฉันเลย สภาพมึงคอยาวขนาดนั้นใครจะรักมึง ฮะ บ้าเปล่า ทางไปต่อมันอยู่ตรงหอกลางนั่นแหละที่มันเดินไปอะ ไปแล้ววิ่งแล้วกู วิ่งแหละจ้านี่วิ่งแล้วเหรอวะถามจริงๆเหอะเฮ้ยนี่ไงมันเปิดทางนี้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  เฮ้ยโถ่เอ้ยกระจอกว่ะไปแล้วด้านแรกผมผ่าน <laughs> จดหมายบอกว่าอะไรอุ้ย cutscene เฮ้ย หัวใครวะ เมื่อกี้คือหัวใครวะ ไม่มีแน่แน่หลอกกันนี่หว่าเจ้าเอ้ยดูว่าจะแน่แน่จริงก็มาดิ เปิดประตู โอ้ my โอ้ my god มันช่างเงียบ สนิท สลึก คลิปนี้ไม่มีกรีดคลิปนี้ไม่มีกรีด ไอเวง ใครให้มึงจำสแกร์กูอย่างเงี้ย นิสัยไม่ดีเลยโยก โอ้ย chapter ต่อไปยังไงแล้วมันบอกว่าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าใครเพื่อนมึงกูไม่นับมึงเป็นเพื่อนหรอก ยังไงอะมึงจะมาทำอะไรกูอะฆ่ากูเหรอแล้วคือไงกูต้องเดินไปไหนกูต้องทำอะไรเนี่ยฮะกูต้องเดินไปทางนี้อ่าเดินเดินเดินตามท้ายมึงเดินตามท้ายมึงมานี่ฟับเรียบร้อยโอเคกูเดินตามตูดมึงเลยซ่อนตรงนี้แป๊บหนึ่งอันนี้อ่ะซ่อนตรงนี้แป๊บหนึ่ง <laughs> กูรู้กูรู้เลยว่ามึงจะมามุกนี้อันแน่โอ้ดาบยาวชนะอย่างกับนารูโตะไม่บอกนึกว่านารูโตะฮะจึ๊บเอ้ยไม่แอบแล้วไปเลยไม่แอบแล้วไปเลยเจอประตูครับผมเปิดประตูเออเฮ้ยทำไม map สองมันช่างง่ายขนาดนี้อะฮะ map สองมันง่ายไปป่าวะ chapter สองอะ chapter ดูเหมือนบางอย่างเอ่ออะไรนะประตูแสงสว่างอะไรวะทำไม chapter สองมันง่ายขนาดนี้มันมันไม่น่ากลัวเหมือน chapter หนึ่งเลยอะเปิดประตูขวาครับผมเอาแหละประตูซ้ายอะมีอะไรแล้วถ้ากูไปตรงกลางอะกูจะไปไหนถ้ากูไปตรงกลางอะเฮ้ยมีประตูเว้ยสสสปิริตนิดต้องการสปิริตงั้นกูไปขวาก่อนนี่อะไรนี่คืออะไรทำไมห้องมันเป็นสีม่วงๆล่ะฮะอย่า jump scare กูนะมึงไม่มีโอเคเอาไว้หลอกเด็กนี่หว่าโถ่เอ้ยฝั่งนี้มีอะไรครับผมฝั่งนี้น่าจะต้องมีแล้วแหละเพราะว่าเฮ้ยได้ไงเจอแล้วสปิริตเหรอมีจดหมายด้วยจดหมายบอกว่าสถานที่นี้มันไม่จริงเธอเป็นคนสร้างมันเธอเป็นคนสร้างมันได้สปิริตมาแล้วครับผมกลับไปที่ประตูแสงสว่างอันนี้ฮุบอย่ากรีดดิมึงกรีดหับมึงเหรอฮะมึงกรีดหับพ่องมึงเหรอฮะแม่งเอ้ยรู้ไหมทุกคนตีนผมเนี่ยจะวิ่งแล้วเมื่อกี้ตีนผมจะวิ่งแล้วห้องข้างล่างด่ากูแล้วมั้งเนี่ยกระทืบตีนเนี่ยประตูไม่ชอบประตูเลยกลางยังไม่ไปซ้ายมีห้องแดงขวามีอะไรว่ามาโอ้ยแต่ละทางเนาะคุณพี่กูไปขวา หัดจ่ายค่าไฟบ้างนะ โอ้ยเอาไว้ล่ามตัวห้าเหวอะไรเนี่ย ทำมาเพื่อบิ้วคนดูชัดๆไปซ้ายนะครับผม ส่วนนี้ไม่รู้มีอะไร อะไรอะ ประตูเหรอสีฟ้าครับผมเปิดได้ปะเนี่ย เปิดไม่ได้ต้องใช้ Blue Spirit งั้นก็ต้องไปประตูกลางอย่างเดียวแล้ว มาประตูกลางครับผม มีอะไรไหมเนาะ Open the door มีคนบอกให้ เปิดประตู มันขอให้เปิดประตูครับผมมันทุบใหญ่เลยบ้าชิบเป่งเลยอะเนี่ยทุบอีกแล้วเห็นปะ Help me Help me ด้วยนะกูว่าเก็บผีเสื้อปุ๊บประตูแม่งพังแน่เชื่อกูปะ เฮ้ยผมเปิดได้ว่ะ เอาไงดีวะเฮ้ยกูเก็บผีเสื้อก่อนแล้วกัน โบ๊ะ อ่า แล้วไงคอนเทนต์ปะล่ะเปิดคอนเทนต์เลยปะล่ะ เปิดเพื่อเอาคอนเทนต์ ยังมีอีกบานหนึ่งว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮียมาใคร ยังยังกูยังไม่ได้พูดหลุดคำหยาบกูแค่แบบ เอ้า โอ้โห ลุงนี้ไม่เปิดก็ดีอ่ะตายทุกคนเมื่อกี้ผมตายเลยแม่งหลอกฆ่าชัดๆบ้าชิบเป่งไงมาครับผมเอา Blue Spirit มาใส่กันดีกว่านะ เออกรีดอีกแล้วชอบกรีดจริงๆเดี๋ยวกูจะกรีดกลับมากรีดมากรีดกลับไม่โกง Realm for the Forgotten เนาะ ว้าวโคตรสวยเลย Use the spirit as your guidance ใช่ไหมกูอ่านถูกปะ Guidance หรือ Guidance ตาม อีพวกนี้ไป ผีเสื้อ เดี๋ยววิ่งดีกว่าเดี๋ยวแม่ง jump scare กูคอยดูนะคอยดูนะ เดินชิวๆอย่างเงี้ย กูจับไต่เกมนี้ออกแล้วเดินชิวๆอย่างเงี้ยก็จะแบบพุ่งวูบอะไรอย่างงี้เลยคอยดู เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมใจมาดิ jump scare ดิ jump scare ดิ jump scare jump scare ดิ ไม่จำว่ะ The Butterfly อะไรสักอย่างหนึ่งว่ะเฮ้ย ไททันมีอยู่จริงทุกคน มันไปขวา งั้นกูไปซ้ายกูไปซ้ายไม่ได้ กูต้องข้ามสะพานเหรอ โอเคบังคับคือบังคับข้ามบังคับเคิร์มอะไรล่ะบังคับข้าม ตรงไปครับผม ไม่ออกนอกลู่นอกทาง เน้นเล่นให้จบ เฮ้ ทำไมมันไม่ตึงเลยวะ chapter สองอ่ะ ผมรู้สึกว่า chapter หนึ่งแม่งโคตรน่ากลัวเลย chapter สองแม่งไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นปะ สปิริตนี้เดี๋ยวให้กูต้องการสปิริตวะ กูต้องไปตามหา ผีเสื้ออีกแล้วเหรอ ต้องไปไหนเนี่ย ซ้ายหรือขวาวะเนี่ย ไปทางซ้ายแล้วกัน มีทางเดินวะ เหมือนล็อกเอาไว้ให้กูไป เฮ้ย เจอแล้วนี่ไง ผีเสื้อสีขาว อยู่บนหิน ให้กันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย ทำไมปล่อยกันง่ายขนาดนี้วะ กรีดอีกแล้ว ห้องแดง ห้องแดงเขาวงกตอีกแล้ว ไปขวาก่อน ในนี้จะมีตัวไหมวะ เขาวงกตอีกแล้วเหรอ โอ้ย อ้าว ไม่ใช่วะ ไปไหนแล้วเนี่ย โรงเรียนปะเนี่ย กูมาโผล่โรงเรียนแล้วปะเนี่ย อะไรวะ กูไปไหนของกูวะเนี่ย สวัสดีครับ Everything has been a mimic. เอ่อ What are you impaying? You paying for what the heck? เฮ้ย พูดกันดีๆดิวะ มาดิ ต่อยแม่งเอ้ย ก็ต่อยสิบมาดิ มาดิ ลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมาดิ เฮ้ย เฮ้ย ลุกขึ้นมาดิวะ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมด จากโรงเรียนกลายเป็นโรงพยาบาล กูเดินเข้าหาหน้ามึงเลย มาดิ มาดิ บอกให้หากุญแจ เพื่อทำอะไรสักอย่าง ผมรู้สึกว่ามีอะไรเดินมาวะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แม่งอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ผมรู้สึกว่ามีอะไรเดินมานะทุกคน เอ่อ ค่อนข้างน่ากลัวด้วยแหละ ผมสัมผัสได้ ไอเสียงตึงๆอ่ะ ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม โอ้ย น่ากลัว เปิดมาแล้วมันตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ หัวเราะหา แม่งมึงเหรอ ฮะ หัวเราะหาแม่งมึงเหรอ ให้กูหากุญแจ ให้กูหากุญแจ การที่มันหลอกผมอย่างเงี้ยแสดงว่าผมมาถูกทาง <laughs> เฮ้ยเยี่ยวจะแตกว่ะ มันไปขวา กูเปิดประตูกลางจ้าเอ๊ต้องการกุญแจ โอเคจำไว้นะ เอากุญแจมาเปิดประตูนี้ แล้วก็ทางนี้มีบูสปิริตว่ะ โอเค สวยงาม บันเทิงแล้วกู ทางขวาตัน สวยงาม ต้องย้อนกลับไปสินะ เพื่อหากุญแจ บันเทิง ทางมันซับซ้อนอะไรขนาดนี้วะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เรื่องตลกนะจ๊ะ ว้าว มันตามตูดกูอยู่ ไอ้โง่ เจอกุญแจแล้ว เฮ้ย มาดิ มาดิ ขนลุกไปแล้วกู กูขนลุกไปแล้วเนี่ย ตลกเหรอ ตลกเหรอ ฮันแน่ ฮันแน่ ไอ้ควาย ไอ้ ออนแอร์ก็แพ้ไป นึกว่าจะแน่ ที่แท้ ก็แค่แย้ข้างทาง เย็ด <laughs> เย็ด โคตรเท่อะครับ นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็แค่แย้ข้างทาง โอ้โห สวยงาม โอ้ย ให้กูไปไหนวะเนี่ย อย่าตายนะ checkpoint ให้กูด้วย สนิม ซ้ายขวา ตรง ซ้ายขวาซ้ายแล้วกันรอบนี้ ทำไมเกมมันชอบ โอ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ตัวเล่งเลย เดี๋ยวจะรู้กันว่าตัวอะไร มึงอ้วนขนาดนี้เหรอ มึงเข้ารูนี่มาได้ยังไงอีควาย ขอบคุณที่ยัง checkpoint ให้กัน ไม่มีปัญหา เรารู้ตำแหน่งผีเสื้อแล้ว เจอกัน เฮ้ย เอาปะล่ะ ตัวตัวนะ เสื้อผ้าไม่เกี่ยวนะ ถอดเสื้อผ้าด้วย แล้วมาต่อยกัน อุ้ย what the fuck วิ่งมาเจอมัน <laughs> เฮ้ย เกินไปเปล่า ไอ้หนุ่ม stamina หมดอะไอ้หนุ่ม เกินไปเปล่า ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ใจเย็นๆ ไอ้หนุ่ม โอ้โห คุณพี่ ตัวมึงก็ใหญ่เกิน สองศพ แน่จริง มึงก็ตามกูให้ทันดิ โอ้โห บอกเลยว่ากลัว The Flash นะครับผม เน่ไม่กล้าดิว่า กูรอหน้าประตูเลยเนี่ย มาดิ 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 โอ้ย ไม่กล้า ปอดแหก กูหรือมันกันแน่วะ เสร็จโจรนะ ออกให้ได้ก็พอ ขวา กลาง ซ้าย ขวา เฮ้ย ความจำผมอะโคตรอย่างเทพอะครับน้อง เฮ้ย ไม่ได้ตึงขนาดนั้นว่ะ มันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่อะภาคเนี้ยนะ ประตูเปิดเรียบร้อย โอเค รู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ค่อยน่ากลัวรูปแบบของมันอะ เออ การออกแบบผีอะนะครับผม ภาคหนึ่งแม่งสยองกว่า ภาคนี้มันยังไม่สยองเท่าไหร่วะ เอาอีกแล้ว แม่งเข้าฉากแบบนี้อีกแล้ว เหมือนกับภาคหนึ่งเลย แล้วมันก็จะ jump scare กูไหม ไฟไฟฉายที่ตายแล้ว ไฟฉายที่แบตหมด เดี๋ยวนะ มีตะเกียงให้กูด้วยเหรอ G คืออะไร อ๋อไม่มีอะไร มีตะเกียงให้ด้วย ทำไมไม่มีไฟฉายนะรอบเนี้ย อ๋อ ไม่มีไฟฉาย กูต้องใช้ตะเกียง ใช่ไหม ขอบคุณมาก ตะเกียงสว่างมากเลย ขอบคุณมาก เงียบๆอย่างนี้ จ๊ะเอ๋ You still don't get it มันแปลว่าอะไรวะ มึงออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกอีควาย แน่จริงมึงก็มาดิ หุยบัตรมูลวะ ให้กูทำอะไรอ่ะ มันบอกผมว่าออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกอีควาย แล้วไง ตามหาสปิริตเพื่อหาทางออก เฮ้ย Certain House จะปกป้องคุณ Certain House เฮ้ย ตามสปิริตไปวะ โอ้โห ชอบจริงๆ เกมเขาวงกตเนี่ยฮะ มึงชอบจริงๆ แม่งเอ้ยเฮ้ย แม่งเฮ้ย มาเป็นแบบวูล์ฟเวอรีนเลย มาเป็นวูล์ฟเวอรีนเลย กูโดนกระซวกท้อง มึงวิ่งไวไปเป้าวะฮะ มึงเปิดโปรเป้าวะ มึงเปิดโปรป่ะ มึงเติมเหรอ มึงเติมเหรอฮะ แน่จริงมึงจะเติมดิอะโธ่แน่จริงจะเติม ไม่เจ๋งนี่หว่า ผมรู้แล้ว ผมอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ผมอยู่ตรงนี้เลย อ่า ผมอยู่ตรงนี้เลยครับผม ผมจะต้องมาทางนี้ปึ๊บสุดซอยแล้วก็มาตรงนี้ ฟึบฟึบฟึบมาตรงนี้ ฟึบฟึบแล้วก็อ้อมประตูออก exit โอเค ผมจำได้แล้ว ผมจำเป็น keyword ได้ว่า ขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวาแล้วก็ปึ๊บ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 ซ้าย โอเค ขวาซ้าย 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 ซ้าย ลืม กลัวอะไรกูลืม ใครจะไปจำได้บ้าเปล่า แม่งเฮ้ยมาดูดิมา มันจะขนาดไหนเชียวออกประตูนี้มานะสุดซอย สุดซอย ตอกตอกเอะตอกตอกเอะอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย ฮั่นแน่ไม่ใช่โอเคสวยงาม ตรงมาทางนี้ ตรงมาทางนี้ ซ้าย ขวา ซ้าย วิ่ง ขวา ซ้าย ซ้ายสุดซอย ขวา ตรงสุดซอย ขวา ซ้ายข้างหน้า ประตูทางออกอยู่ตรงนี้ ประตูทางออกอยู่ตรงนี้ ประตูทางออกอยู่แค่เอื้อม คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงประตู เฮ้ยเพื่อนจ๋าเป็นไงกูเดินดับไฟมานะกูจะบอกให้ กูเดินดับไฟมาด้วยกูจะบอกให้ฮัทโธออกประตูแล้วอะครับน้องๆ กระจอกเปิดประตูดิ เฮ้ยต้องการสปิริตนี้ กูต้องไปหาสปิริตคนมาเปิดประตู <gasps> ประเด็นคือใน map มันบอกไหมว่าสปิริตอยู่ไหนกูขอดูก่อนนะสปิริตนี้เหรอต้องการสปิริตปะสปิริตน่าจะอยู่ในสวนหรือเปล่าเพราะมันมีสวนอยู่นะที่ระหว่างทางอะนี่ไงมันมีสวนอยู่สามจุด ตรงนั้นหนึ่งตรงนี้สองตรงนั้นสาม อือหือให้กูตายเฮ้ยเอาจริงๆนะ งั้นผมขอไปดูทางขวาก่อนอันดับแรกเลย อืมไม่รู้จะมีไหมวะแม่งยากแน่เลยวะด่านเนี่ยยากตรงหาของนี่แหละไม่ได้กลัวผีเลยตอนเนี้ยยากตรงหาของ เฮ้ยเจอว่ะเฮ้ยเดินมาส่วนเดียวเจอเลย เกินไปเกินไป แน่จริงก็ตามมาดิวะ กูบอกเลยนะรอบเนี้ย ยังไงกูก็ชนะ กูบอกเลย กูบอกเลย กูเชื่อว่า มึงไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โค้งเดียวโค้งเดียวโค้งเดียวปรึ๊บปรึ๊บโอ้โห กระจอกว่ะคือบางที เราก็ต้องรอเป็นต้องรู้จักรอ มาดิมาดิ มาดิ กูติดอยู่เกือบสิบนาทีไอ้บันไล จบ chapter สองครับผม โอ้โห กระจอกว่ะเอาจริง chapter นี้คือแบบกระจอกมาก คือผมไม่ได้กลัวเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เรื่องตลกนะจ๊ะ ว้าวมันตามตูดกูอยู่ เกมมันชอบ โอ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะตัวเล่งเลย สลึกไอเวง นั่นแหละจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้กลัวนะครับผมแค่แบบโอ้ยากไอ้ด่านสุดท้ายแค่นั้นด่านสุดท้ายอะด่านสุดท้ายยากจริงนะครับผมด่านอื่นก็ไม่ยากเลยส่วนความน่ากลัวคือสู้ chapter หนึ่งไม่ได้บอกเลยนั่นแหละนะผมถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่น chapter ถัดไปเป็น chapter ที่สามนั่นเองนะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้าเดี๋ยวถ้าอยากเล่นเดี๋ยวจะมาเล่นอีกนะ chapter ที่สามเจอกันสลึก